แดดีแดดีแดดีแด แดดีแดดีแดดีแด
แหม จะบ่นบ่นไม่ได้
แด วันนี้เป็นโอกาสของเราที่จะเล่นมันหนักๆเพราะมันเถียงไม่ได้ไม่มีเสียง เสียงอยู่ใส่เสียง
พอลงเลยนะคะคุณ
อะไร
โอ้ได้เลย
เล่นไม่ได้แล้วหัวร้อนใส่คนอื่นเขา
เอาใหม่เอาใหม่ถูกแล้วเกือบถูกแล้ว ผิดครึ่งเดียวเอาใหม่
เร็วมือกลองเริ่มหัวเสียแล้วเนี่ย
วีโนตคนง่าย
เย้ อ่ะลองดู one two หนึ่งสองไปแต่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  แต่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  เห็นไหมอย่างน้อยเขาก็ไปได้เขาผิดแค่โน้ตสองโน้ตเองโอ้อ่ะโอเค ว่าเสียงคนลือเสียงคนลือ one two one two เสียงคนลือกันแรงเศร้า
เสียงคนลื อกันแลงเศร้าว่าน้องเป็นเมียเจ้า
ว่าน้องเป็นเมียเจ้า
พวกทหารฝรั่งก็แล้วแต่เขา เฮานี่มีสตังค์เขาบ่ฮู้อิหยังก็ถามเพิ่นว่า
มาดูน้องดีมแกะโซโล่ภายในสามนาทีนะครับ ไปแต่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  แต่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  เย้ จบนะครับจบนะครับแล้วแล้วไอ้สิบห้านาทีที่เราเสียไปเมื่อกี้เราเพื่ออะไรวะ
ไอ้ก็บอกตั้งนานว่าเปลี่ยนเถอะเปลี่ยนเถอะนี่ก็พูดอยู่อย่างเดียวเชื่อมันเชื่อมัน
ก็เชื่อกูเชื่อในฝีมือหนูไง
ไอ้ แล้วพอเขาเล่นได้แล้วพอสลับตัวแล้วก็บอกว่าเปิดสิบห้านาที เพื่อ
งั้นครูเชื่อว่าหนูเล่นได้ไงหนูเก่งไง เพลงนี้หนูอัดไม่ถนัดเฉยๆเพลงนี้หนูอัดไม่ถนัดเออเพลงนี้เขาอัดฟังนอนฟังมาจากบ้านแล้วเขาแอบซ้อมมาหรือเปล่าเนี่ยต่อแค่สามนาทีก็ได้เนี่ย
ทำไมไม่เปลี่ยนตั้งแต่แรกแล้ว
หนูไม่ได้ซ้อม
เหรอ
อุ้ย
โกงโกง
หนูไม่ซ้อม
โกงน้องโกงน้องฝอยโกงน้องฝอย เออ อ่าไปไปไปเข้าที่เข้าที่เข้าที่ไปต่อ